นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ โกหกจนโลกจำ บนภูเขาแห่งหนึ่งมีเด็กหนุ่มชื่อบอย อาชีพเลี้ยงแกะ แต่บอยขี้เบื่อสุดๆ นั่งเฝ้าแกะทุกวันจนเบื่อโลก เลยหาอะไรทำแก้เซ็ง วันหนึ่ง เขาตะโกนลั่น หมาป่า หมาป่ามาแล้ว ชาวบ้านตกใจ วิ่งมาช่วยกันถือไม้ ถือจอบ พากันวิ่งขึ้นเขา ปรากฏว่า เงียบ ไม่มีอะไร บอยหัวเราะตัวงอ ล้อเล่นนะครับพี่หมู่บ้าน แค่อยากให้พวกพี่ออกกำลังกาย วันถัดมา หมาป่ามาอีกแล้ววูวู ชาวบ้านถึงกับถอนหายใจ แต่ก็ยังอุตส่าห์วิ่งขึ้นมา แต่แน่นอนไม่มีหมาป่า มีแต่บอยหัวเราะน้ำตาเล็ด ผ่านไปสามวัน บอยก็ยังตะโกนเล่นแบบเดิม จนในที่สุด ชาวบ้านเริ่มไม่เชื่ออีกต่อไป แล้ววันหนึ่ง หมาป่ามาจริงๆ หมาป่าฝูงเบ้อเร่อย่องเข้ามาจะงาบแกะไปทีละตัว บอยตะโกนสุดเสียง ช่วยด้วย หมาป่ามาจริงๆแล้ววู แต่ไม่มีใครมา ชาวบ้านคิดว่าเขาแกล้งอีก หมาป่าก็จัดงานเลี้ยงเนื้อแกะริมเขาแบบบุฟเฟ่ต์บอยนั่งหน้าซีด แกะหายเกลี้ยง สุดท้ายต้องเดินลงเขา พร้อมป้ายแขวนคอเขียนว่า อย่าหลอกเล่นกับความเชื่อใจ